โลก มันมีเอาไว้ ให้โลกได้เรียนรู้ คนอยู่ในโลกถ้าไม่มีปัญหาก็คือไม่ใช่คน คนจะต้องมีปัญหาจึงคน เหมือนเราคนแกงเราคนข้าว เราคนอะไรเนี่ย มันจะต้องทำให้เข้ากัน คนแปลว่าทำให้เข้ากันคนแปลว่าทำให้นัว คนแปลว่าทำให้เละ <coughs> ทำให้ดิบให้สุก ไม่ให้ไหม้ ไม่ให้แฉะไม่ให้ดิบ คน ก็จะต้องมีปัญหา คนเกิดมาพร้อมกับปัญหาไม่มีปัญหาคนก็เกิดไม่รู้จะเกิดทำไม คนเกิดมาเพื่อสร้างปัญหา และแก้ปัญหา และทำปัญหาให้เกิด เมื่อมนุษย์มาพร้อมกับปัญหาปัญหาชีวิต ปัญหาการเรียนรู้ ปัญหาการเรียนรู้สุขภาพอนามัยปัญหาการเรียนรู้ในการกินปัญหาการเรียนรู้ในนิสัยใจคอ ถ้าคนรัก <coughs> ก็ต้องมาเรียนรู้จากนิสัยใจคอคนรักคือปัญหา มันมีปัญหาแล้วต้องเรียนรู้อ่ะ ปัญหาคือการเรียนรู้เรียนรู้เพื่อจะออกจากปัญหา ถ้ามันมีปัญหาเราไม่เรียนรู้มันก็มีแต่ทุกข์ ปัญหามันก็มีเรื่องทุกข์นี่แหละ เรื่องทุกข์ใจเนี่ยคือปัญหาล่ะเอ๊ะจะแก้ยังไง อยู่ด้วยกันเนี่ยมีปัญหากันเนี่ย เพิ่มปัญหาให้กันและกัน เสริมปัญหาให้กันและกันมีปัญหาให้กันและกันเพราะไม่รู้ใจกันไม่เข้าใจกันไม่เห็นใจกันเอาแต่ใจกัน แล้วไม่เอาใจกัน ไม่ดูใจกันไม่เห็นกันไม่เข้าใจกันคือปัญหา ถ้าเข้าใจกันก็กันไว้ซะก่อนทำอะไรที่มันกันไว้เพื่อไม่เกิดปัญหา เหมือนเขาทำล็อกกันไฟไม่ให้ไฟมันไหม้ เขาแก้ปัญหากันปัญหาแต่บางทีมันก็ยังไม่อ่ะมันก็ไปจุดเอาไอ้ตรงที่เขากันไว้นั่นแหละ ปัญหาทั้งชีวิตมนุษย์จะต้องแก้อยู่ตลอดเวลา ทำงานก็มีปัญหา งานที่มีปัญหาคือไม่ใช่งาน งานมาพร้อมกับปัญหา ปัญหาคือทำให้มันถูก ปัญหาคือทำให้มันดี ปัญหาคือทำให้มันมาตรฐาน ปัญหาคือทำให้เหมาะสม ปัญหาคือทำให้ดูดีงามนี่คือปัญหาละ แต่ในดีมันก็มีไม่ดีอ่ะ อยู่ในนั้นอีกเราก็ต้องตามแก้ไปเรื่อยๆรู้จักแก้ไปเรื่อยๆปัญหามันมีไว้ให้แก้ ไม่ใช่มีไว้ให้แบก เราเกิดมาในโลกนี้พร้อมกับปัญหาของการเกิดมา ปัญหาในการเรียน ปัญหาในการใช้ชีวิตร่วม ปัญหาในการดำรงคงชีวิตอยู่ ปัญหาในการดูแลสุขภาพโรคาพยาธิปัญหาการกินในอยู่การใช้การจ่ายอะไรทุกอย่างมันมีบทเรียนรู้ที่เป็นปัญหาหมด คนฉลาดจึงเรียนรู้จากอาจารย์ใหญ่ตลอดเวลา อาจารย์เราที่เราจะต้องเรียนรู้ แล้วท่านให้ปัญหาเราเพื่อให้เป็นการบ้านเราการชีวิตเราเนี่ย ถ้าเราเรียนรู้กับเขาเนี่ยเราจะได้อาจารย์ใหญ่ตลอดเวลา ดังนั้นไปก็ตนหนึ่ง ไปที่ไอ้ หนองผักชี ก็ไปเห็นอาจารย์ ไปหาอาจารย์ใหญ่ อาจารย์คือต้นไม้เขาใหญ่มาก เขาใหญ่แล้วเขาจะยืนสง่างามก่อนที่เขาจะยืนเขาต้องใช้เวลาที่ยืนหยัดอยู่คุณโลกค่อยๆไอ้เถาวัลย์มันก็มาพัน แต่เขาค่อยๆละกิ่งที่เขาพันให้ล่วงไปหลุดไปล่วงไปหลุดไปเขาเหลือต้นชะลูดขึ้นค่อยๆกระดึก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 ไปใช้เวลาเป็นร้อยร้อยปี200 ปี300 ปีกว่าจะได้ยางต้นใหญ่ๆขึ้นมา เขาจะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเอง กิ่งก้านที่ต้นอื่นเขาเกาะกลุ่มเขาก็ล่วงหลุดไป ต้นชะรูดสูง แต่ถ้าตัวไหนกิ่งก้านมากออกกิ่งแขนงข้างนอกเถาวัลย์ก็จะพัน พันนั่นคือปัญหา ปัญหาต้องผูกพันปัญหาต้องมุผูกรัดมัดรัดรึงไว้หน่วงเอาไว้เห็นยอดไม่ได้ แต่ถ้าดูในสายตาโลกมันดูอบอุ่นดีอะเขาไปในเรอะต้นไม้เถาวัลย์เนี่ยเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านกิ่งละล้าน เถาอะเต็มหมด ถ้าดูในสายตาโลกอบอุ่นดีเนาะมากดีหมู่กันมากดีต้นนั่นก็มาคลุมกันมาพันกันโน่นมด ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวก็หักโครมลงมา เกาะเอาเนาะ คราวนี้ไอ้พวกนี้ก็เลื่อยตายไปมั่ง ที่ไปพันเขาเนี่ยคือปัญหาก็ลงมาเลื่อยตาย ตัวที่สร้างปัญหาก็เลื้อยตาย ตัวเจ้าปัญหาที่เขาถูกพันก็เลื้อยตาย ก็เลยเห็นว่าต้นที่ยืนให้เขาพันก็โตล้มตาย ดูไปพันเขาก็ล้มตายพอเขาตายก็ตายด้วย ที่เขาผูกพันกันมา ปัญหาคือความผูกพัน ผูกพันกันคือเจ้าปัญหาผูกพันกันและกัน ผูกพันเอาไว้ ผูกพันด้วยรูปด้วยเสียงด้วยกลิ่นด้วยรสสัมผัสด้วยอารมณ์ด้วยความรักด้วยความพอใจด้วยความดีใจเสียใจ ผูกพันไว้ เพราะผูกพันแล้ว ก็คือปัญหา พอพันแล้วใครจะมายุ่งกับของเราไม่ได้ มันผูกพันแล้วนี่ต้นไม้ใหญ่ก็เช่นเดียวกัน มันมีตัวผูกพันแต่ถ้ามันสลัดออกหลุดได้มันก็สง่างามยืดตัวหลุดไปจากเครื่องพันธนาการเครื่องผูกพัน แต่ที่สุดเครื่องผูกพันพ้นจากเครื่องผูกพันแต่มันก็ต้อง <coughs> โครม200 ปี100 กว่าปีล้มโครมลงสู่แผ่นดินอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ล้มแล้ว เรามือยกมือไหว้ขอบคุณอาจารย์ใหญ่ที่ล้ม สลายแตกสลายให้เราได้ดู ใบมันอยู่บนยอด มันก็ร่วงลงสู่แผ่นดินแล้วก็เหยียบกับแกับแกับแกับขอบคุณใบไม้ ที่สูงเด่นที่ร่วงลงสู่แผ่นดินให้เราได้ดูอาจารย์คือต้องร่วงไปหลุดไปเสื่อมไปสิ้นไป ขอบคุณอาจารย์ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ๆที่เขาร่วง โครมลงมาผุกร่อน เกือบเพียงคอบางต้นมันสูง แต่มันก็ตาย ลงสู่แผ่นดินเหมือนกันแล้วแผ่นดินเอาย่อยสลายอีกไอ้ตัวนึงก็เขาไปยึดอีก ด้วงเด้งก็เขาไปช้อนไปใช้ตัวเหี้ยตัวเห่อเขาไปมุดอยู่ตามรูตามซอก เนี่ยคือปัญหา ขนาดล้มแล้วอ่ะมันก็ยังมีตัวอาศัยอีกอ่ะยึดเอาอีกอ่ะถืออีกอ่ะ นี่คือปัญหาของโลก เหมือนเราอ่ะ ที่ได้สมบัติภาษาของคนตายแล้วนั่นของแม่ที่ตายแล้วพ่อที่ตายแล้วญาติมิตรที่ตายแล้วพี่น้องเพื่อนฝูงคนที่ตายไปแล้วทั้งนั้น เหมือนประเทศชาติบ้านเมืองนี้เหมือนกันของคนตายแล้วทั้งนั้นอ่ะ รัชกาลที่เท่าไหร่อ้าวที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่เจ็ดที่แปดที่เก้า ตายหมดแล้ว แผ่นดินนี้ ของคนไทยแล้วระหว่างที่ท่าน มีชีวิตอยู่อ่ะพระเจ้าตากสิน พระนเรศวรต้องรบกับพม่ามีปัญหาไหมเป็นกษัตริย์ก็มีปัญหา มีปัญหาจะต้องรบทัพจับศึก แล้วรบทัพจากสนมกำนันใน พระราชินีสนมกำนันในนางเอกนางรองต้องรบอีก พระมหากษัตริย์ก็แก้ปัญหายุ่งกับปัญหาของประชาชนยุ่งกับปัญหาตัวเองยุ่งกับปัญหาของกามราคะราคา เพราะนั้นมนุษย์ใหญ่ขนาดไหนก็มีปัญหา ประยุทธ์ก็ยุ่งกับปัญหาทั้งวันบ้าอยู่ทั้งวันเพราะมีแต่ปัญหา ใหญ่ขนาดไหนก็มีปัญหาสจสทก็ยุ่งจะปัญหากูอยากได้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 กู จะไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนให้ดูดีมีความสุขเลือกผมไปเป็นสจผมจะบริหารจัดการเงินนี้พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง จะอนุมัติเงินงบประมาณมาสร้างถนนรอนแคม ตรงนั้นตรงนี้เพื่อแหล่งนงแหล่งน้ำพี่น้องทั้งหลายเลือกผมมาก็แก้ปัญหา เอาไปแก้ปัญหาแล้วก็ไปสร้างปัญหา แล้วหากินหัวคิวเพื่อเอาปัญหาแล้วก็ติดคุกติดตารางว่ามีปัญหาไอ้นี่มีปัญหา คนใหญ่ก็มีปัญหาถูกตรวจสอบล่ะ ไปกินไปแก้ปัญหาแล้วสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมา สร้างปัญหาก็แก้ปัญหาแก้ปัญหาสร้างปัญหาสร้างปัญหาแก้ปัญหามนุษย์ก็อยู่อย่างนี้เองจนตายไปตายก็ยังมีปัญหาอีก เอ๊ตายเนี่ยจะเอาพระวัดไหนเนาะมาสวด ยายสุมตายเนี่ยจะเอาไงเนาะมาสวดจะเอาลูกหลานคนไหนมาโกนผมไฟจูงมาโกนขวดจูงเนาะ จะมีปัญหาเอ๊จะเอาเครื่องไฟใครเนาะมีปัญหา ยายสุมตายจะเอา ถ้วยชามวัดไหนเนาะวัดดอนเขาเอาหมดแล้วไปเอาวัดอื่นมีปัญหาแหละ มีปัญหาจะซื้อโลงอะไรเนาะเหมาะสมกับยายสุมนี่เนาะ เผาเสร็จแล้วจะบรรจุกระดูกไปไว้ไหนเนาะปัญหาแหละ ลูกคนนั้นก็จะเก็บเอาไว้เจดีย์ลูกคนนี้จะไปลอยอังคารลูกคนนั้นก็จะเก็บเอาไว้ที่บ้านปัญหาแหละ ตายแล้วก็ยังมีปัญหาใหญ่สูงไหม ปัญหามันจะมีตลอด ตายแล้วก็ยังสร้างปัญหาให้คนอยู่อีกอ่ะ แย่งกระดูกกันก็มี เอากระดูกจะไปลอยดีหรือเก็บบ้านดีหรือไปไหว้ธาตุดีเอาไปบรรจุเอาไปโบสถ์มีปัญหาแหละ เจ้าภาพเขาเต็มหมดแล้วเขาก็มาขายต่ออีกมีปัญหาอีก พระในวัดก็ขายไอ้ช่องนั่น3 ทีละ4 ทีแล้ว4 เจ้าแล้วขายช่องเดิมแหละมีปัญหาแหละ มีปัญหาแล้วท่าน ช่องที่ท่านว่าน่ะมัน4 เจ้าภาพแล้วเด้เอาพระมีปัญหาแหละ ยุ่งไหมคะนี่ปัญหา บางคนยุ่งอยู่กับปัญหานี่แหละนั่งทับปัญหาแบกทับปัญหายืนทับปัญหาเดินทับปัญหานอนทับปัญหามันคือความยุ่ง ความยุ่ง ไปนั่งแก้ที่เพลาะไม่ได้โยนใส่ไฟที่แม่งเลย หมดเลยมันยุ่งนักโยนใส่ไฟเลยจบแก้ปัญหา ถ้ามนุษย์ยังอยู่ในโลกจะต้องมีปัญหาตลอดเวลาดินก็เหมือนกันเดี๋ยวก็ขุดเดี๋ยวก็ถมเดี๋ยวก็ถมเดี๋ยวก็ขุดเดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็สร้างเดี๋ยวก็สร้างเดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็ทุ ปัญหาอยู่เนี่ย กินก็มีปัญหานะไม่ได้กินก็มีปัญหากินอ่ะปวดท้องที่มีปัญหา ไม่ได้กิน หิวมีปัญหากินเข้าไปแล้วปวดท้องเยี่ยวมีปัญหา กินแล้วความดันขึ้นต้องกินยาลดความดันเบาหวานมีปัญหา อะไรนะ มนุษย์นี่อยู่ด้วยปัญหาจริงๆเพราะมันมีตัณหาจึงมีปัญหา ตัณหาของเราตัณหาของเขาตัณหาของคนอื่นคือปัญหามันอยู่ที่ตัณหาเนี่ยตัณหามันอยู่ที่ปัญหาปัญหาอยู่ที่ตัณหาเนี่ย แล้วเฉลยว่ายังไงอาจารย์ปัญหาเนี่ย ปัญหามีแล้วมีกันเฉลยปัญหาไหมมี เฉลยว่าอย่างไร เฉลยว่าไม่เที่ยง เฉลยว่าเป็นทุกข์เฉลยว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นี่คือเฉลย เฉลยว่าต้องพิจารณาว่าไม่เที่ยงเด้อ มันเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ใครไม่ใช่ของใครทุกคนมีปัญหาอยู่คนเดียวก็มีปัญหาอยู่ผัวเมียก็มีปัญหามีลูกมีเต้ามีปัญหาไม่มีก็มีปัญหามีก็อยากมี ไอ้มีแล้วก็มาทุกข์เพราะมันมีอีกแหละปัญหาแหละ มีอะไรก็มีปัญหาตามมาหมดแหละ นี่คือโลก โลกมาพร้อมกับปัญหาและปัญหาน่ะเป็นบทเรียนชีวิตเป็นครูหลัก ถ้าเราเป็นคือว่ามันเป็นครู ครูใหญ่ ครูใหญ่ก็คือโลกนี้แหละเป็นครูดินก็เป็นครูน้ำก็เป็นครูลมก็เป็นครู ต้นไม้ตายก็เป็นครู เอามาทำโต๊ะเก้าอี้โต๊ะเตียงก็เป็นครูอีก ที่ยังไม่ได้ขัดไม่ได้เกลามันก็ไม่เงาเพราะขัดเกลามันก็เงาปัญหามีอีกมันเลอะอีกอ่ะ เลาะถ้าเลาะปอกเปลือกอีกซ่อมอีกมีปัญหาอีก ต้องประกันมีปัญหาอีกเรียกประกันมาดูมีปัญหาอีกมันมีปัญหาก็เลยเรียกประกันมาดูก็มนุษย์ก็ต้องอยู่ด้วยปัญหา เรานั่งอยู่สงสัยก็คือปัญหาอยากก็คือปัญหา ถือเนื้อถือตัวคือปัญหาร้อนก็คือหนาวคือปัญหาหิวคือปัญหากระหายคือปัญหาขัดเคืองมีปัญหา ปัญหามันมีรอบตัวหมดแหละ เนี่ยนั่งนานมีปัญหาขยับมา ขยับมาเนี่ยยายสูงขยับขาซะ ปัญหามันปวดขามันมีปัญหาที่ขาเนี่ยแหละ ขยับพอขยับมานานๆมีปัญหาเอาน้ำมูก หาน้ำมูกมันเย็นปัญหาเอาผ่าพันคอหัวมีปัญหา ปัญหาหมด ถ้าเราดูแล้วโลกมันมาถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ไม่มีอะไร คนอยู่ในโลกที่มีปัญหาเป็นไม่มี ใครจะมีมากมีน้อยคือเจ้าปัญหา และปัญหานั้นมันมีไว้ให้เรียนรู้เนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ยถ้ารู้โอ้ขอบคุณอาจารย์ใหญ่ ที่มีปัญหาให้เราแก้ ขอบคุณลูกน้องไอ้ปองขอบคุณลูกน้องที่มันมีปัญหาให้เราตามแก้ทำไมงั้นเนี่ยต้องแก้ทำไมมันมีปัญหาไม่งั้นจะสร้างทำไม ไม่งั้นถ้าเองทำได้หมดเองก็ไม่ต้องจ้างมันเป็นลูกน้องเอง มีปัญหานึงต้องจ้างมันน่ะ ก็มันมาแก้ปัญหาให้เองอ่ะ นั่นคือปัญหา ถ้ารถติดก็มีปัญหาปีใหม่ก็มีปัญหา ปีเก่าก็มีปัญหายังมีหายใจอยู่ก็มีปัญหาแหละ เพราะนั้นมนุษย์ทำงานจะต้องมีปัญหาตลอดเวลา อยู่เฉยๆก็มีปัญหาทำไมก็มึงไม่ทำอะไรก็คือปัญหาหรอก ปัญหาคือไม่ทำอะไรนั่นแหละคือปัญหา ทำไมไม่ทำอะไรบ้างเลยล่ะว่างั้น พอทำทำไมทำมากนักหนาหรอ มันมากมีปัญหาทำน้อยก็มีปัญหาทำเพื่อแก้ปัญหาดิ กินข้าวทำไมกินแก้ปัญหาหายทุกข์ เอาหายทุกข์จริงๆเหรอแล้วทำไมถ้าพ้นทุกข์แล้ว นอนนั่งเฉยๆได้ไหมไม่ได้อะกินเสร็จแล้วทำไง แปรงฟันเข้าส้วม ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เนี่ยแก้ปัญหา แล้วไปส้วมไงจะนอน หลับนอนปวดหลังแก้ปัญหาง่วงนอนแก้ปัญหา นอนมากวันหลังแก้ปัญหา อย่าแก้ปัญหา อะไรนะเกิดมาพร้อมๆกับปัญหาเลย มีเมียก็มีปัญหาเรื่องขัดอกขัดใจไม่ได้ยังใจเขาไม่ได้ทำให้ถูกใจเราไม่ถูกใจเขาเขาไม่ถูกใจเราต้องคอยพะเนาพะนอต้องคอยแก้ปัญหาให้กันและกันอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณก็ไหว้เมียทิ้งไหว้ผัวทิ้งขอบคุณที่สร้างปัญหาให้ฉันอยู่เน้อ ขอบคุณลูกที่ทำปัญหาให้พ่ออยู่เน้อนะ ลูกก็ทำปัญหาให้พ่อยุง พ่อก็ทำปัญหาให้ลูกยุง เมียก็ทำปัญหาให้ผัวยุงผัวก็ทำปัญหาให้เมียยุง ขอบคุณ อาจารย์ อาจารย์ยุง อาจารย์ปัญหา อาจารย์ตัณหา ถ้าเข้าใจอย่างนี้ โลกเนี่ยมีอย่างเงี้ย มันเผาทำไมมีปัญหาของมลพิษ เผาเพื่อไปมีปัญหาฉันจะได้ไถไร่ไถนาง่าย เดี๋ยวแก้ปัญหาแบบเผาไอ้ว่าบอกควันพิษมันมีปัญหา ฝุ่นละอองในกรุงเทพมีปัญหาเพราะการก่อสร้างเพราะรถมันวิ่งมากฝุ่นละอองมันถึงมาจากมนุษย์มีปัญหาหมด แก้ปัญหาทั้งชาติ โควิดมันเข้ามาอะไรเอาพม่ามาแรงงานไม่มีเอาพม่า สมุทรสงครามมีปัญหา เอาปัญหาโควิด มีปัญหาไอ้คนบ้านี่ไปเที่ยวยังไม่เป็นโควิดเป็นโรควิตกกังวลก็ละ อย่าแบกปัญหาเลยเรียนรู้ดูปัญหาเขาเกิด ดูเขา หัดมองเขา แก้ปัญหาเด้อไม่มีปัญหาหมอไม่มีทำงาน หมอได้ทำงานผู้ว่าได้ทำงาน ผู้ตรวจได้ดูแลได้ช่วยกันทำงาน มาแก้ปัญหาสจ.แก้ปัญหา แล้วเขาไปแดก สั่งปัญหาเขาไปกินหัวคิวแก้สั่งปัญหาติดคุกติดตาราง มีปัญหา อย่าคิดว่าเขาไปแล้วไม่โกงมีปัญหาไม่โกงมีปัญหามึงโกงกู มีปัญหา เข้าไปพร้อมกับตัวปัญหาแล้วมนุษย์อ่ะ ถ้าเราดูอย่างนี้มันขำอ่ะ ทำอะไรก็มีปัญหาหมด มันดีเรียนรู้มันไปเถอะ กราบไหว้อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ปัญหาสวัสดีครับอาจารย์แก้ปัญหาสวัสดีครับตัวปัญหาสวัสดีครับแก้ปัญหาสวัสดีครับตัวปัญหาสวัสดีครับแก้ปัญหาขอบคุณปัญหาที่เกิดให้เราได้เรียนรู้ ต้นไม้ก็เป็นครูเป็นอาจารย์ กิ่งไม้ใบไม้แห้งหล่นลงมาร่วงหล่นไปคือเขาเป็นนั่นคือเขาเป็นครูสอนเรา เราจะไม่ทำให้เกิดปัญหาจะแก้ปัญหาอ๋อแก้ทุกข์ง่ายนิดเดียวเหมือนใบไม้ร่วงนี่อ๋อมันแก้ง่ายนี่คือร่วง เย็นก็แก้ รู้เอาอะไรมาแก้มากันไว้นิดๆหน่อยๆพอดู มีปัญหา คนก็อยากได้หนาววิ่งไปหาพอหนาวผ้าห่มแก้ปัญหา อยู่ร้อนๆคันๆฝุ่นละอองวิ่งเข้าไปหาเย็นในป่าในเขาไปสร้างปัญหาในป่าอีกทิ้งขยะมูลฝอยเต็มหมดอีก กินเหล้าเมายาสนั่นหวั่นไหวอยู่ในป่าอีกตึ้มตึ้มมีปัญหามนุษย์มันเข้าไปพร้อมกับตัวปัญหาตัวมันเอง คนเฝ้าก็มีปัญหาหวงห่วง คนเขาไปเที่ยวก็มีปัญหาทำปัญหาให้เกิด นั่นไปที่ไหนมนุษย์ต้องไปเรียนรู้อย่าทำให้เกิดปัญหา ทำให้แก้ปัญหาแล้วทุกอย่างจะเป็นอาจารย์เราหมด เห็นทุกอย่างเป็นอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ที่ให้ปัญหาการบ้านแก่ลูกศิษย์ เราเป็นลูกศิษย์เราถือว่าโลกคือเราเป็นลูกศิษย์เรียนรู้กับโลก เรียนรู้กับดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณเรียนรู้กับโลกเรียนรู้กับทุกๆอย่าง แล้วจะรู้แจ้งโลกเพราะเรารู้ปัญหาโลก โลกนี้เป็นโลกของเจ้าปัญหาและตัวปัญหา คนเรียนรู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเขาเรียกผู้รู้แจ้งโลก พระสัพพัญญู พุทธเจ้าก็มารู้โลกคือมารู้แจ้งโลกเพราะพระองค์มาเรียนรู้โลกเข้าใจโลกตามเป็นนี้ก็วางโลกไว้ เห็นปัญหาของโลกแล้วก็วางปัญหาไว้ในโลก พระองค์เลยพ้นจากปัญหาเพราะตัณหาพระองค์ไม่มีแล้ว จึงไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนู้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ ถือว่าเป็นอย่างนั้นถือว่าเป็นอย่างนี้ถือว่าเป็นอย่างนู้น มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ มันจะไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นหรอก ปัญหามันไม่มีตรงที่ว่าเราไม่ได้อยากให้มันเป็นเหมือนที่เราต้องการให้เป็น เลยหมดปัญหาเท่านั้นเอง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชเตระโสยถาสพพิติโยวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง โอ้ย ปวดขาเลยยายสูเมอร์ มีปัญหาที่ขานี่แหละ